อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูเช่นเคยครับผมวันนี้เรามารีวิวปีกตัวจี๊ดเอ้ยตัวจี๊ดนะครับเดนิสันนะครับหลายคนน่าจะล่ำร้องนะถ้าเปิดเขาได้หรือบางคนอาจจะไม่ได้แลกเขามานะมาดูกันนะว่าฟอร์มเขาจะดีขนาดไหนเหมาะแก่การแลกเอาไปใช้งานหรือเปล่าหรือข้ามกันยาวๆสำหรับนักเตะคนนี้ครับ บูทที่แนะนำใส่นะครับสำหรับนักเตะคนนี้ผมแนะนำว่าใส่เป็นบูทนี้ก็ได้นะครับเทคนิคก็ได้นะครับหรือว่า striker ก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะคนนี้เนาะแล้วก็แนวทางการอัพนะผมจะอัพเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะ8 5 8 18นะครับสามารถอัพตามกันได้จะอัพเป็นสายปีกนะแต่ตำแหน่งที่ผมเอามาเล่น ผมจะเอามาเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้าเพราะว่าเจ้าของ ID นะครับขอบคุณน้องไตเติ้ลมากๆนะครับที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะครับ น้องเขาได้ไปเพิ่มตำแหน่งให้เล่นหน้าเป้าได้แล้วก็ทีมน้องเขามันเป็น ID สายฟรีน้องเขาแหละนะครับน้องเขาเพิ่งปั้นมาเล่นๆเนาะนะครับมันเป็น ID สำรองน้องเขา น้องเขาก็เลยไปเพิ่มตำแหน่งมาแบบมันกลางกองหน้ามันขาดเนี่ยเลยเอากองหน้าสายความเร็วตัวจี๊ดนี้มานะครับ โดยเจ้าตัวนะครับจะเป็นปีกนะครับมีส่วนสูงที่178อายุ20นะร่างนี้เล่นกับสโมสรไอเล่นให้ทีมชาติบราซิลเนาะสโมสรนี่อะไรวะ สโมสรในบราซิลแหละนะครับผมนะครับผมมาในสไตล์ cross specialist ก็คือแบบเกาะริมเส้นรอเปิดรออะไรรอเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมมาเล่น CF off style เลยนะครับ overall ก่อน boost 96ครับ boost แล้ว102มีค่าพลังเกมรุกนะครับ Attacking Awareness นะครับ79นะ ball control 97นะครับ Dribbling 98การไปกับบอล96นะ ส่งสั้น80ส่งยาว74ครับจบสกอร์80ครับลูกตั้งเตะลูกโค้งนะครับ73 72 speed 95 speed ต้น 99 นะครับ Kicking Power 80 นะครับ balance 88 ความแข็งแกร่ง 65 ก็คือบางหน่อยนะ jump 63 stamina 85 นะครับผมใช้ 2 เท้าได้ high เนาะนะครับผม skill ที่ได้มามีสับขาหลอก double touch นะครับ flip flap นะครับ mark side turn skill chop cut inside and turn sole control นะกลายเป็น special double touch double touch special เนาะ นะครับ outside curler gamesmanship แล้วก็ super sub skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ skill ยิงไกลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก long range curler long range shooting เนาะ one touch pass two passing fighting spirit อะไรพวกเนี้ยอาจจะใส่เพิ่มเติมไปให้เจ้าตัวหน่อยนะอันนี้น้องเขาเพิ่มมาเนาะอาจจะเอาพวก weighted pass กับ heading ออกเอาแล้วก็ใส่เป็น long range shooting กับ long range curler ก็ได้นะครับเพิ่มเติมเข้าไปเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มนักเตะคนนี้กันก่อนเลยครับว่า ผมสมควรแก่การล่าเอามาแลกมาใช้หรือ ข้ามยาวๆดี หรือว่าใครเปิดแล้วควรเอาไปเล่นตำแหน่งไหนดีไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิวเดนิสันครับช็อตนี้ใช้ความเร็วในการกระชากหนีกองหลังมาแล้วฝั่งตรงข้ามนี่คือปล่อยจอยไปเลยครับแล้วเราก็เอียงตัวเน้นๆในการยิงหน่อยนะของเจ้าตัวนะ ถ้าใครแบบยิงสุ่ม4สุ่ม5เนี่ยก็ต้องลุ้นหน่อยนะว่าจะเข้าไม่เข้าเพราะว่าความคมน้อยมากๆนะครับ เนี่ยใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ครับชิ่งแล้วก็หลุดแล้วก็หลุดแล้วก็ใช้ความเร็วมาแล้วก็พยายามเน้นๆทุกจังหวะยิงครับจะได้มีไฮไลท์สวยๆมาให้คนดูดูแบบนี้นะครับ นี่ นะครับซาตูนี่เนี่ยแต่ถ้าเราไม่เน้นนะจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนถ้าเราไม่เน้นนะไอตัวนี้นะคือจุดเด่นของเจ้าตัวจะเป็นทางด้านความคล่องตัวแล้วก็ความเร็วนะครับข้อเสียเลยก็คือความแม่นยำในการจบสกอร์แล้วก็ทางด้าน การพาสบอลแล้วก็รูปร่างเล็กนะโดนเบียดได้ง่ายนะครับสำหรับตัวนี้เนาะนะครับแต่ข้อดีนี่คือความเร็วครับผมถ้าเอามาเล่นเป็น CF อ่ะ แบบ off style อาจจะใช้ความเร็วให้เขาเกิดประโยชน์ก็ได้ครับเพราะว่าความเร็วนี่สามารถกระชากหนีกองหลังได้นะหลุดมาเดี่ยวๆอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเนี่ยเน้นๆเนี่ย พยายามเอียงยิงนะครับพยายามสังเกตผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามดีๆแล้วก็เอียงยิงในมุมที่คิดว่าผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามไปไม่ถึงนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับเน้นๆหน่อยเวลายิงนะครับ สำหรับการใช้เดนิสันเนาะแต่ พูดตรงๆว่า ถ้าจะแลกมาใช้งานอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเลือกแรกๆที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับแนะนำว่าแลกเป็นตัวอื่นจะดีกว่านะครับสำหรับการแลกมาใช้งานแต่ถ้าใครเปิดได้ก็สามารถอัพตามแล้วเอามาเล่นได้ก่อนนะเนี่ยความคล่องความอะไรมันยังมีอยู่นะครับให้เจ้าตัวได้แบบกระชากลากเลื้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นริมเส้นหรือว่าตัดเข้ามาด้านในในกลางสนามนะครับเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าเล่นเดนิสันแล้วเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกันขนาดไหนครับส่วนตัวผมก็เล่นได้นะแต่ก็คงอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเลือกแรกๆนะครับเนี่ยป่ะความเร็วกระชากหนีมาใช้ความพิ้วแล้วก็ซาตูมนี่ครับความคมอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพราะแค่ kicking power อาจจะไม่ได้แรงนะอาจใช้แบบเนี่ยพวกความเร็วนะครับ แต่ลูกเนี้ย ตกใจนะโกเขาน่าจะยืนตำแหน่งไม่ดีด้วยนะเรายิงยัดเสาแรกไปเข้าเฉย ความคล่องครับมีความคล่องครับ ดึงจังหวะก่อนคลึงมาคาร์ลอสหลุดตำแหน่งแล้วซัดครับโอ้โหลูกนี้สวยจัดครับโอ้โห โคตรจะจับแล้วลูกนี้ messi ยกมาเดนิสันรับบอลมาโคตรสวยแล้วโอ้โหกว่าจะแต่งตัวเสร็จกองหลังไม่มาสักทีก็ใส่ได้เฉยเลยครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับสำหรับเดนิสันนะส่วนตัวผมว่ามันก็เล่นได้แหละแต่ว่าพูดตรงถ้าเทียบกับตัวอื่นในแพ็คมันมีตัวอื่นดีกว่านะแต่ว่าถ้าจะไปเล่นริมเส้นจริงๆมันก็ยังมีตัวอื่นดีกว่านะอาจจะเอาไปเล่นแบบ แก้ขัดแก้เขินแก้ดับไว้ก่อนสำหรับคนที่ไม่มีปีกริมเส้นเลยจุดเด่นมันก็จะเป็นทางเรื่องความเร็วนะครับแล้วก็ ไอ ความลงความเร็วอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับแบบเน้นความคล่องตัวจบสกอร์ก็พอได้แต่ว่าต้องเน้นๆหน่อยแต่ละช็อตแต่อะไรแบบว่าหลุดไปอ่ะ เราใช้ความเร็วให้เกิดประโยชน์คือพยายาม กระชากให้หลุดไปแล้วก็มีพื้นที่เยอะๆแล้วก็เอียงตัวปั่นหรือว่าหามุมยิงดีๆในการจบสกอร์เพราะว่าถ้าเน้นแบบเราไปทื่อๆเลยยิงแบบง่ายๆ อาจจะยิงเข้ายากนอกจากแตกต่างจากตัวอื่นเพราะว่าค่าความคมไอ้ความคมอย่างเงี้ยน้อยกว่าตัวอื่นนะถ้าตัดเกรดผมว่าก็พอเล่นได้ 7.5 ถึง 8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านเดนิสันนะใครที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองส่วนตัวผมว่า อาจจะเหมาะเอาลงมาลงครึ่งหลัง เลี้ยงกินตัวฝั่งตรงข้ามถ่วงเวลาเพื่อจะให้หมดเวลาอะไรพวกนั้นมากกว่า หรือ อาจจะเอาไว้แบบ <laughs> ไม่ได้เป็นตัวจริงเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีจริงๆเปิดได้ก็เอามาเล่นแก้ขัดไปก่อนแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็เด่นเรื่องความเร็วความคล่องตัวจ่ายบอลก็พยายามหาช็อตดีๆในการจ่ายแล้วก็จบสกอร์อาจจะเน้นๆหน่อย พยายามควบคุมจังหวะให้เน้นๆในการจบสกอร์หน่อยนะครับก็รอประมาณนี้นะครับในการรีวิวเดนิสันเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกไงคอมเมนต์กันมาหน่อยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์หน่อยนะครับผม